สวัสดีคร
สวัสดีครับ
บเพื่อนเพื่อน Autodeft ทุกคนนะครับ วันนี้ก็พบกับเราเช่นเคยนะครับ ทั้งสามคนเลยนะครับ กับผมเอิร์ธครับ
ท็อปทาโร่ครับ
นายเต้ยครับ
เจอคลิปวันนี้นะครับ ก็รู้กันเลยนะครับ ว่าเราสามคนจะมาสรุปข่าวนะครับยานยนต์ในรอบสัปดาห์ให้ทุกคนได้ฟังนะฮะอะไรที่น่าสนใจที่สุดในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมานะ
อืม ใช่ อ่ะ
ครับ
ครับ ก็อย่างที่รู้กันแล้วนะฮะว่า วันนี้เราบันทึกเทปวันที่ ยี่สิบหก นะ
ครับ
การติดเชื้อนะครับของโควิด สิบเก้า จากคนภายในประเทศด้วยกันเองเนี่ย
อืม
ไม่มีมา สามสิบ กว่าวันแล้วนะ
อ่า
ครับ
มันก็เลยทำให้เราเนี่ย สามารถดำเนินกิจการต่างๆต่อไปได้นะครับ โดยเฉพาะวันที่
ใช่ครับ
หนึ่ง กรกฎาคมที่กำลังจะถึงเนี่ย
อืมครับพี่เอิร์ธ
ครับ
ก็เริ่มจะเปิด ได้เต็มรูปแบบนะ
อ่ะ
ครับ
ครับ อาจจะมีมาตรการนู่นนี่นั่นอยู่นะครับ อย่างพวกผับบาร์ร้านอาหารที่แบบคาราโอเกะนะครับ
ครับ
อ่า
ครับ
โดยเฉพาะอาบอบนวด <laughs> ก็เปิดได้หมดแล้วนะครับ
ก็แต่ว่าก็ยังเขาเรียกมีเงื่อนไข
ครับ
อ่า
มีข้อกำหนดในการที่จะไปใช้บริการอยู่
ใช่
ครับ
นะครับผม
ครับก็ถือว่าผ่อนคลายลงเยอะนะ
ใช่
ครับ
ที่สำคัญก็คือพอผ่อนคลายปั๊บเนี่ยค่ายรถต่างๆก็จะบุกกลับมา
อืม
ลุยในเรื่องของ การเปิดตัวรถยนต์ใหม่
ใช่ใช่
เยอะขึ้นนะครับ ก็จะทำให้ ความน่าสนใจของ แวดวงยานยนต์ก็กลับมาอีกครั้งหนึ่ง
ใช่
ใช่ครับ
นะครับ
รวมไปถึงงานมอเตอร์โชว์
อ่า
ที่เลื่อนตั้งแต่ช่วงต้นปี
ใช่
อ่าตอนนี้ก็มีกำหนดการเริ่มงานแล้วอ่าครับผม
วันนี้ ใช่ ก็ ฟันธงว่ามีแน่นอนอ่า
ใช่
อาจจะวันจริงอาจจะมีมาตรการหนึ่งสองสามสี่ห้าแต่มีแน่นอน
อืม ใช่ครับ
นะครับผม อ่า โอเค งั้นเรามาเริ่มเลยนะครับ ว่าสัปดาห์ที่ผ่านมามีเรื่องอะไรนะครับ
อืม
อ่า เรื่องแรกที่ต้องพูดถึงเลยก็คือ
ครับพี่เอิร์ธ
เรื่องของ ยอดขายรถยนต์นะครับ ของเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมานะครับ ว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับ
ครับ ครับ
ก็อย่างที่เรารู้นะครับว่าหลังจากเราเจอวิกฤตเรื่องโควิด
อืม
สิบเก้า ปั๊บเนี่ย
ครับ
ครับ
ยอดขายมันก็ร่วงลงนะครับตั้งแต่เดือนมีนาเมษาพฤษภา
ร่วงครับ
แต่ว่าตัวเลขของเดือนที่แล้วเป็นอย่างไรบ้างนะครับ อ่า ลองมาสรุปกันนะ เต้ยว่าไงนะครับ
ก็พฤษภาคมเดือนที่แล้วนะครับ ยอดขายรวมทั้งหมดเนี่ยครับสี่หมื่นสี่ร้อยสิบแปด
ครับ
คันนะครับ
อ่า
ลดลงที่ ห้าสิบสี่จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ
อ่าฮะ
ลดลงเมื่อเทียบกับปีที่แล้วนะ
ครับ
อืม
อ่าก็คือเดือนพฤษภาคมปีนี้กับปีที่แล้ว
ครับ ใช่ครับ
เทียบกันนะครับ
ใช่ครับ
ครับผม
อ่า
เมื่อมาแตกย่อยเนี่ยก็จะมี สาม กลุ่ม คือเริ่มจากรถยนต์นั่งนะครับรถยนต์นั่งอยู่ที่
อืม
หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบสาม คันครับลดลง
อืม
อืม
หกสิบห้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะฮะ
อ่า
เยอะเนาะ เยอะมาก
รถเพื่อการพาณิชย์นะครับ สองหมื่นแปดพันหกร้อยแปดสิบห้า คัน ลดลงสี่สิบเจ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์
อืม
อื
โอ้โห
และรถปิกอัพ
ม
หนึ่ง ตันครับ
ครับ
สองหมื่นสามพันหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด คัน ลดลง สี่สิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ
ก็เรียกว่า
โอ้โห
ลดไปหมดครับ
ไปทั้งแถบนะฮะไปทั้งแถบนะฮะ
ไปทั้งแผงครับ ทั้งแถบเลยครับ ทั้งแถบครับ
ก็ ก็ต้องสู้กันต่อไปนะ
ครับ
ใช่ครับ
คิดว่าครึ่งปีหลังเนี่ยจะดีขึ้น
ครับ
ใช่
นะครับเพราะว่านอกจากคนที่มีคิวว่าอยากจะซื้อรถอยู่แล้วตั้งแต่ต้นปีเนี่ย
ใช่ครับ ครับ
หลังจากที่หยุดชะงักไปก็อาจจะกลับมาคิดอีกทีหนึ่งนะครับ
ครับ
อืม
และที่สำคัญคือผมก็เชื่อว่าหลายๆคนที่อยากจะมีรถส่วนตัวแล้วล่ะ
อืม
ใช่ครับ
ยิ่งมีสถานการณ์นี้ก็คงไม่อยากขึ้นไปเบียดกับใครบนรถไฟฟ้าไม่อยาก
รถเมล์
นั่งรถตู้คนเยอะๆอะไรเงี้ยก็คงพยายามที่จะหา
ครับ ครับ
เอ่อ รถใช้ส่วนตัวมากขึ้นนะครับก็
อืม
ใช่ครับ
อาจจะทำให้ตลาดเนี่ยมันกลับมาโตมากขึ้นนะครับ
ใช่
ครับ
แต่ว่าไอ้เป้าล้านหนึ่งที่ตั้งเอาไว้เมื่อต้นปีก็คงไม่มีทางนะ
ครับ
อืม
ภาพรวมจริงๆไม่มีทางถึงอยู่แล้วนะฮะ
ไม่ถึงนะฮะ ไม่ถึงนะครับ ไม่ถึง
ตอนนี้มาดูเจาะในรายละเอียดนิดนึงนะครับว่าแต่ละค่ายเนี่ยประสบ
ครับพี่เอิร์ธ
ยอดขายที่ลดลงยังไงบ้างนะครับ
ครับ
อ่าอันดับหนึ่งนะครับ ภาพรวมนะครับ อันนี้เป็นภาพรวมนะครับ อันดับหนึ่งยังเป็นโตโยต้าอยู่นะครับ
ครับ
อืม
ขายได้ หนึ่งหมื่นสามพัน คันนะ
อื
ก็ตกไป ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์
ม
นะครับ
อืม
ครับ
โดยประมาณนะครับ ตัวเลขไม่ได้ไม่ใช่แบบตัวเลขเป๊ะๆนะครับ เป็นโดยคร่าวๆ อีซูซุเนี่ยอันดับสองอยู่ได้ หนึ่งหมื่น คันนะฮะ
ครับ
อยู่ที่ลดลงไป สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ครับ
อืม
นะครับ ก็ถือว่าดีนะ
ครับ
ก็ถือว่าดีดีโดดเด่นกว่ากว่าเจ้าอื่นเขานะ
ครับ
ใช่
อ่า โอเค Honda นี่นะฮะ Honda เนี่ย เดือนที่แล้วเราขายได้ สี่พันหนึ่งร้อยคัน
อื
อืม
นะ
ม
ลดไป หกสิบสองเปอร์เซ็นต์
อ่าฮะครับ
อืม
Mitsubishi ก็เหมือนกันครับ สองพันเจ็ดร้อย คัน ลดไป หกสิบสองเปอร์เซ็นต์
ครับ
นิสสันนะครับ สองพันหกร้อย คันนะครับ ลดไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
Mazda หนึ่งพันหกร้อย คันนะครับ ลดลงไป หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์
ครับ
อืม
นะครับ ที่เหลือก็ยิบย่อยนะครับ อย่าง Suzuki ได้ หนึ่งพันสี่ร้อย คัน
ครับ
ลดไป สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าลดน้อยนะ อัน
ครับ
ใช่ครับ
นี้พูดจริงๆก็ถือว่าลดน้อย
ครับ
อันนี้คือภาพตลาดรถญี่ปุ่นนะครับ อันนี้ถ้าเป็น ไม่ใช่รถญี่ปุ่นนะครับ อันดับหนึ่งเป็น เอ็ม จี นะครับ หนึ่งพันสี่ร้อย
ครับ
คัน ลดไปสามสิบแปดเปอร์เซ็นต์
ครับ
แต่ที่น่าตกใจนี่นะครับ ก็คือ Ford นะครับ
ครับพี่เอิร์ธ
ภาพรวมของเดือนพฤษภาคมเดือนที่แล้วเนี่ย ขายได้แค่ หนึ่งพันสามร้อย คัน
อื
อืม
ลดลงไปถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
ม
เมื่อเทียบกับปีที่แล้ว
ครับ
ก็น่าตกใจนะ
ครับ
ก็น่าจะเป็นเพราะว่าคือ
เยอะทีเดียว
Ford เองก็อาจจะไม่มีโมเดลอะไรใหม่ๆด้วยนะครับ
ครับผม
ครับ
ส่วนอีกค่ายตามมาคือเชฟโรเลตก็อยู่ปลายปลายยุคเขาแหละ ขายได้ สามร้อยกว่าคันก็โอเคนะ
อืม
ก็ถือว่าเหมือนล็อตสุดท้าย
ใช่
ใช่ครับ
แล้วยิ่งช่วงนี้โปรเยอะอยู่
ถูกต้อง
ใช่ครับ
นะฮะ โอเค ก็อันนี้จะเป็นภาพรวมคร่าวๆนะครับของของตลาดรวมยอดขายของเดือนที่แล้วนะครับ
อ่าใช่ครับ
ครับ
เราก็หวังนะครับว่ามอเตอร์โชว์
ครับผม
เป็นตัวกระตุ้นนะครับ ให้ยอดขายรถยนต์มันกลับมาอีกครั้งนะครับแล้ว
ใช่
ใช่ครับ
เราอย่าลืมว่าเรายังมีงานใหญ่ๆที่รอเราอยู่ช่วงปลายปีนะครับ อย่าง Big Motor Sale ก็ยังมีอยู่
ใช่ ครับ มีอยู่ครับ
นะครับแล้วก็มี Motor Expo ช่วงปลายปีก็ยัง
อืม
ใช่ครับใช่
เหมือนอยู่เหมือนเดิมนะครับ ตามสล็อตเดิม
ใช่
ครับครับผม
ซึ่งถึงวันนั้นก็ทุกอย่างคงคลี่คลายหมดแล้วแหละ
ครับ
นะครับ ถ้าไม่เจอแล้วลอกสองก็น่าจะสบายแล้วแหละ
อ่า ใช่ครับผม
ก็คงจะเป็นตัวกระตุ้นนะครับ แล้วปีหน้าค่อยว่ากันใหม่
ครับ
นะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ
ครับผม
อ่าอันนี้เป็นคร่าวๆนะครับของยอดขายเดือนพฤษภาคมนะครับ
ครับ
ขยับมาข่าวที่สองนะครับ หลังจากที่เราทำข่าวกันมาโดยตลอดนะครับ
อืมใช่ครับพี่เอิร์ธ
เราจะมีข่าวที่อินเดียเราก็เคยทำนำเสนอบ่อยๆนะครับ
ใช่
ครับ
แล้วเราก็จะเห็นนะครับ พวกรุ่นต่างๆนะครับ ที่อยู่ในอินเดียเนี่ย ที่เราแบบว่าเฮ้ยทำไมไม่มาไทยบ้างวะ
อืม
อย่างเงี้ย
<laughs> ครับ
ที่เป็นตลาดใหญ่นะครับ ของซูซูกิของที่นั่นเลยนะครับ
ครับ ครับ
ก็จะมีอยู่รุ่นหนึ่งนะครับ จริงๆที่นู่นเขาเรียกอะไรนะ
เอ็กซ์ แอล ซิกซ์
เอ็กซ์ แอล ซิกซ์ อ่า
ก็คือเป็นตัวหกที่นั่งใช่ครับ
ก็หกที่นั่ง อ่าของเรานี่มีเออร์ติก้า
อืม
เจ็ดครับ
เจ็ดครับเจ็ด
เจ็ดที่นั่งอ่า
เจ็ดที่นั่ง
เจ็ดครับ
สามแถวเจ็ดที่นั่ง แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่เราเห็นในอินโดนีเซียนะครับก็คือตัวนี้เลยครับ
ถูกต้องครับ
All New Suzuki เอ็กซ์ แอล เซเว่น
อ่าใช่ครับ
อ่า เป็นไงบ้างท็อป ลองเล่าให้ฟังหน่อยฮะ
ก็ตอนนี้ทาง Suzuki Motor Thailand นะครับก็พร้อมที่จะเปิดตัวแล้วใน
อ่า อืม
ครับ
วันที่ สอง กรกฎาคมครับก็คือ
อ่า
อืมครับ
ผ่านช่องทางออนไลน์ไม่
อืม
ครับ
ว่าจะเป็น Facebook และ YouTube
อืม
ผ่านช่องทางของ
ครับ
Suzuki Motor Thailand
อืม
ครับ
ซึ่งก็เรียกได้ว่ามี teaser ให้เห็นหน้าตาด้านหน้ากันแบบเล็กน้อยแล้ว
อ่า
ซึ่งเราก็คาดการณ์ครับว่ามันน่าจะคือ Suzuki
เอ็กซ์ แอลเซ
เอ็กซ์ แอล
เซเว่น
เว่น
เซเว่น
อ่าครับผมก็คือเป็นรุ่นเดียวกับที่เปิดตัวไปแล้วที่อินโดนีเซีย
อ่า อืม
ครับ
นั่นเองนะครับผมก็มาพร้อมกับสีโปรโมทสีส้ม
ครับผม อ่
อ่า
ความแตกต่างจาก
า
Ertiga ก็คือการตกแต่งภายนอกครับด้านหน้าไม่ว่าจะ
อืม
อืม
เป็นชุดโคมไฟ
ครับ
อือหือ
กระจังหน้ากันชนหน้ากันชนท้าย
ครับ
อืม
ราวหลังคาด้านบน
อืม
ครับ
อ่าก็เรียกว่าแตกต่างไปจาก Ertiga โฉมที่ขายอยู่ในบ้านเรา
ครับผม
ครับ
นั่นเองนะครับ
อ่า ปีนี้นี่เทรนด์สีส้มมาแรงเนาะ
อ่า
อ่าใช่ครับพี่เอิร์ธ
ช่วงนี้นี่ใช้โปรโมทสีส้มกันทั้งนั้นเลยอย่างเงี้ยอันนี้
อ่า
ครับ
เอ็กซ์ แอล เซเว่น นี่สีส้มใช่ไหม
ถูกต้อง
ครับ
นิสสันคิก
ก็สีส้ม
ก็สีส้ม
ครับ
นิสสันอัลเวล่าก็สีส้ม
สีส้มใช่ครับผม
อ่าอาจจะมี Honda City อาจจะเป็นสีแดงแต่ก็ยังเป็นสีที่ร้อนแรงอยู่
อืม
ครับ
นะ ก็ถือเป็นโทนนี้นะ
ถูกต้องใช่
ครับ
โอ้ก่อนหน้านี้เราจะมีการโปรโมทสีขาวอะไรพวกนี้
ครับ
ใช่
นะ
อืม
ใช่ครับ
อ่า ปีนี้เป็นสีส้มเนาะ
ครับ
เป็นเทรนเป็นเทรนมานะครับผม
อ่า ใครมาเปิดตัวใหม่ก็หาสีส้มมานะ
ครับ
<laughs> ครับ อ่า ต่อครับ
อ่ารายละเอียดเครื่องยนต์อ่าก็ยังคาดว่าน่าจะเป็นเครื่องยนต์
เครื่องยนต์อ่าเครื่องยนต์
เค สิบห้า บี หรือเครื่องยนต์ขนาดหนึ่งจุดห้า
อืม
ลิตรเบนซินนั่นเองนะ
อ่าครับ
ครับ
ครับผมก็จับคู่มาพร้อมกับระบบเกียร์อัตโนมัติ สี่ สปีด
อืม
ครับ
ก็คือเหมือนกับใน Ertiga เลย
อ่า
ครับ
การขับขี่อะไรต่างๆก็คาดว่าน่าจะไม่ได้แตกต่างกันมาก
อ่า
นะครับ
ครับผม อันนี้ภายใน คือถ้าจากรูปเนี่ย ที่เห็นมัน
อืมครับพี่เอิร์ธ
เป็นพวงมาลัยซ้ายอยู่นะ อ่า ที่เรามาเขาเรียกอะไร รูป global
ใช่ครับ global ครับ
ดู background เนี่ย นิวยอร์กวะเนี่ย <laughs> ไม่รู้เหมือนกัน
อินเตอร์ international
ครับ
อ่าอินเตอร์หน่อย
นะ
แต่ไม่ใช่อินโดนีเซียแน่นอนนะ
อินเตอร์ครับอินเตอร์
<laughs> อินโดแบบขับฝั่งเดียวกับบ้านเรานะฮะ
ครับ
ซึ่งใน เอ็กซ์ แอล เซเว่น นะครับสำหรับภายในเนี่ยเราก็คาดว่าน่าจะมีระบบปรับอากาศอัตโนมัติ
อืม
อ่า
ซึ่งใน
อืม
ครับ
Ertiga สองพันยี่สิบ เนี่ยก็มีมาให้แล้วในรุ่น
อ่
อ่า
จี เอ็กซ์
า
นั่นเอง
ครับครับ
อ่า
พวงมาลัยการตกแต่งแดชบอร์ดเนี่ยก็คาดว่าน่าจะมีการตกแต่งที่แตกต่างจาก Ertiga ที่จะเป็น
ครับ
ครับ
ลายไม้
อ่า
ครับ
คิดว่าน่าจะมาในโทนแบบสีเข้มๆแบบสปอร์ตสปอร์ตสีดำอะไรอย่างนี้
อ่
อ
นะครับผม
า
ืมครับ
สะดุดตาตรงนี้หน้าจอเนี่ย
อ่า
มันดูใหญ่มากเลยนะ
ใช่ หน้าจอต้องบอกว่าถ้าอย่างในภาพที่เราเห็นเนี่ยอาจจะยังไม่ใช่เป็นหน้าจอแบบสัมผัสแต่อย่างใน
อ่า
อ๋อ
Ertiga จี เอ็กซ์ รุ่นปี สองพันยี่สิบ เนี่ยก็จะเป็นหน้าจอขนาดใหญ่ที่เป็นแบบสัมผัสแล้ว
อ่ารองรับ Apple CarPlay แล้ว
อืม
ใช่
อ่า
ครับ
แล้วก็รวมไปถึง
ครับผม
Android Auto ด้วย
อ่าครับ
อ๋อ
ซึ่งคาดว่าใน เอ็กซ์ แอล เซเว่น เนี่ยครับ ก็น่าจะได้หน้าจอนี้มาด้วย
อ่า
อ่าครับ
อ่า
ครับผม
เครื่องยนต์ก็เครื่องยนต์เดียวกัน K เค
ใช่ครับผม
สิบห้า บี
เกียร์ก็ลูก
เกียร์
นะฮะ
เดียวกัน
เดียวกัน
เกียร์ลูกเดียวกัน
อ่า ครับผม
อ่า
อ่าโครงสร้างเดียวกัน
ใช
ใช่
่
อ่า
ส่วนรายละเอียดเขาเรียกว่า ออปชันหรือการตกแต่งเนี่ย ก็เดี๋ยวต้องรอดูกันในวันที่ สอง กรกฎาคม
อ่ารวมถึงราคาด้วย
ครับ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
นะ
พี่เอิร์ธ
ครับ
ว่าจะโดนใจขนาดไหนนะครับ
อืม
ครับ
ต้องบอกว่าตัวนี้มันมันจะดูบึกบึนกว่า Ertiga นะครับ
ใช่ใช่
ครับ
คือเรียกว่าไงสายลุยขึ้นมาอีกนิดนึงได้เลยครับอันนี้
อ่า ใช่ครับ
ครับ
ใครสนใจครับอย่าลืมเข้าไปกดไลค์แฟนเพจของ Suzuki
ครับ
อ่า Suzuki Motor Thailand ใช่ไหม
ใช่ครับ
ครับ
ก็ไปกดไลค์นะครับแล้ววันที่สองนี่รอกันเลย
อืม
ครับ
เขามีไลฟ์นะครับเปิดตัวตัวนี้แหละนะครับแบบ
ครับ
New Normal นะฮะ
อ่า
<laughs> ครับ
ปกติเนี่ยเอาจริงนะงานเปิดตัวรถยนต์ที่ผ่านมาเนี่ยคนที่เห็นก่อนคือนักข่าว
ครับ
ใช่
ใช่ครับ
แต่ปัจจุบันเนี่ยเห็นพร้อมกัน
เห็นเห็นพร้อม
พร้อมกัน
เห็น
กัน
ทั่วประเทศครับ
พร้อมกัน
ถูกต้อง
ทั้งประเทศครับ
นะครับแต่นะครับวันที่สามเนี่ยรอเลยนะฮะกด Subscribe กดสั่นกระดิ่ง
สองสอง อ่า วันที่สอง
อ่าวันอ่าวันที่สองนี่ของของซูซูกิไงแต่วันที่สามเนี่ยวันที่สามเนี่ยกดไลค์กดไม่ใช่กดไลค์กด
อ่า อ๋อ ถูกต้องถูกต้อง
Subscribe กดสั่นกระดิ่ง Autodeft เอาไว้เลยนะฮะ
ครับผม
ครับ
ภายในวันนั้นน่ะเราจะมีการไปดูคันจริง
ครับ
นะครับ เอ็กซ์ แอล เซเว่น ไม่รู้ได้สีส้มป่ะ
อ่า
<laughs> สีส้มก็ดีอ่ะได้เห็นหมดเลยนะข้าง
ต้องไปรอดู ใช่
ครับ
นอกข้างในเป็น
ครับ
ใช่
อย่างไร
ครับ
รายละเอียดไงแถวที่สามนั่งได้ไหม
ครับ
นะไอ้อ้วนๆนั่งอย่างเงี้ยตัวร้อยเจ็ดสิบสองเนี่ยมันนั่งได้ไหมนะเดี๋ยวไปดูกันเลยนะ
ใช่
ฉะนั้นเนี่ยอย่าลืมนะฮะ Subscribe AutoDef ใน YouTube นะ
ใช่
รับรองได้เห็นแน่นอนนะครับ
ถูกต้อง
อ่าโอเคก็รอกันนะครับวันที่สอง
ครับ
Suzuki
ใช่
วันที่สาม Autodef <laughs> โอเคนะฮะอ่าไปสองข่าวแล้วข่าวต่อไปนะครับ
ออนเดอะเดฟถูกต้องครับผม
All New KIA Grand Carnival นะฮะ MPV นะฮะระดับพรีเมียมนะฮะ
ครับ
สำหรับครอบครัวยุคใหม่นะฮะ
ครับ
ซึ่งเราก็คุ้นเคยแหละถ้าบอกว่า
ใช่
ถ้าเอ่ยชื่อยี่ห้อเกีย
ครับ
ทุกคนก็ต้องมองถึง Grand Carnival เมื่อก่อนก็เป็น Carnival เฉยๆแล้วก็
ใช่ครับ
ใช่ครับ
จะมีมาเป็น Grand Carnival นะ
ใช่ครับครับ
ใช่
แล้วถ้าจะเป็นเหมือนกับรุ่นเดียวที่เขาขายอยู่หรือเปล่า
ใช่ครับ
อ่าถูกต้อง
จริงๆไม่ได้ขายรุ่นเดียวนะมีรุ่นอื่นขายแล้วแต่ว่ารุ่นนี้คือตัวชูโรง
ตลาดหลักครับ
อ่าโอเคเป็นไงบ้างไหนลองเล่าให้ฟังหน่อยพี่เต้ย
ครับ ก็จะบอกว่าคันนี้คือเป็น gen ที่สี่แล้วนะครับก็คือ
อืมครับ
อืม
หน้าตา body ต่างๆก็จะดูใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นกว่าเดิมนะฮะ
อ่า ครับ
แล้วก็สังเกตง่ายๆครับว่าบริเวณเสา C เนี่ยจะมีเป็นรูปตัว L ยาวครับแล้วก็แบบตกแต่งด้วยแบบสีโครเมียมอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่ง
อ่า
อืม
แบบสร้างเอกลักษณ์ให้รู้ว่าคันนี้มันหรูขึ้น
จริงตัด
ครับผม
ตัดโครเมียมทั้งคันเลยนะ
ครับ
แม้แต่กระทั่งกระจังหน้าเดี๋ยวดูตามรูปได้นะฮะกระจังหน้า
ใช่ ใช่ครับครับ
ชายประตู
ชายประตูเนี่ยอ่า
อืม
ครับ
ดูหรูมากเลย
ขอบที่เปิดประตูก็ยังโครเมียมนะฮะ
อ่า ครับ
อืม
ครับ แต่ก็ยังไม่ทิ้งกระจังหน้าที่เป็นลาย Tiger Nose ด้วยนะครับสอง
อ่า
อ่าฮะครับ
คันนี้นะฮะ
จมูกเสือ
จมูกเสือ
โอ้โห
แถมประตูสไลด์สองข้างก็ยังอยู่นะฮะ
อ่า
ครับ
มันจุดขายเขาเนาะ
จุดขายใช่ครับจุดขายจุดขาย
จุดขายประตูสไลด์นะ
ใช่
ครับ
ก็
ครับผม
จริงๆแล้วถ้าตัวเกียร์คานิวัลแกนคานิวัลอย่างในเมืองไทยก็จะมีทั้งสิบเอ็ดที่นั่ง
ครับ ใช่ครับครับ
ใช่ไหมอาจจะมีปรับเปลี่ยนเป็นแปดที่นั่งหกที่นั่งก็แล้วแต่
ครับ ตามความต้องการลูกค้าครับการ
อ่าความ
อืม
ใช้งานนะฮะแต่จริงๆคือเป็นสิบเอ็ดที่นั่งอยู่แล้วครับ
อ่าแต่ว่า อ่าก็จดทะเบียนเป็นป้ายฟ้า
อ่าฮะ
ใช่ครับ
ก็
อ่าใช่
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
ถูกหน่อย
ถูกต้อง
ถูกต้องครับ
<laughs>
อันนี้
ถูกต้อง
ภาษีก็ภาษี
สำคัญ
ถูกต้อง
ถูกหน่อยนะ
ใช่ครับ
ครับ
แล้วจะไปเปลี่ยนทีหลังก็แล้วแต่ตามใจนะฮะ
ส่วนด้านท้ายของ Grand Carnival Gen ที่สี่เนี่ยครับก็แบบเป็นไฟท้ายแบบแนวนอนยาวเลยครับยาวจนถึงขอบประตูไอ้ขอบหลังนะครับ
อืม อื ม ครับผม
แล้วก็ประตูท้ายก็ยังแบบเปิดกว้างเหมือนเดิมเพื่อแบบการขนของการแบบว่าสัมภาระต่างๆเป็นต้นนะฮะ
อืม
อืมอืม
ครับผม
แต่มันดูใหญ่ขึ้นเนาะ
ใหญ่ครับใหญ่
ใช่ใหญ่มาก
ดูใหญ่ขึ้นเนาะอืม
มีราวหลังคา มีเสาอากาศแบบครีบฉลามให้ด้วยนะฮะสำหรับคันนี้นะครับ
อ่า
เครื่องยนต์ครับ
อืม
ก็ถ้าในเบื้องต้นที่คร่าวๆนะครับ
ครับ
มีเบนซินสองขนาดและก็ดีเซลขนาดเดียวก็คือเริ่มต้นที่เบนซินเทอร์โบ
อ่า
สองจุดห้า ลิตรนะครับ สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แรงม้าครับ
อือหือ
แรงบิดที่ สี่ร้อยยี่สิบเอ็ด ตันเมตรครับ
บ้าไปแล้ว
สำหรับคนบ้าพลังนะครับ
อันนี้รถครอบครัวใช่ไหมครับ
โอ้ โห
<laughs> ใช่ครับรถครอบครัว
อืมรถครอบครัว
บ้าไปแล้ว
แต่ว่าถ้าเป็นแบบรักโลกนะ
ครับ
ครับ
plug-in hybrid ก็มีครับ
อ่า
หนึ่งจุดหกลิตรนะฮะก็แรงม้ารวมอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบเจ็ด แรงม้าครับ
อืม
แรงบิด สองร้อยสิบ ตันเมตรครับ
ครับผม
ยังมีอีกครับดีเซล
อ่ะดีเซลดีเซลดีเซลอ่ะมา
ยังเป็น สองจุดสอง ลิตรเหมือนเดิมครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด
อ่า
แรงม้าแรงบิดอยู่ที่ สี่ร้อยสี่สิบ ตันเมตรครับ
เหลือนะ
อ่า
เหลือเหลือเฟือครับ
เหลือเฟือแล้วอ่ะ
เรียกว่าก็เป็นเป็นเครื่องเขาเรียกเป็นเครื่องยนต์ดีเซลที่ในโฉมปัจจุบันก็ใช้อยู่ใช่ไหมครับ
ส่งพลังใช้ครับใช่
อืม
อืม
ครับใช่ใช่ครับ
ครับ เบนเบนซินในเมืองไทยไม่น่ามีเนาะ
ไม่มีครับไม่มี
อ่า
อ่าฮะครับ
แต่ก็ไม่แน่ครับว่าถ้าถ้าเอาเข้ามาก็อาจจะเป็น plug-in ก็ได้
อ่
อ่า
อ่ากับดีเซลอะไรเงี้ยครับ
า
ครับ
ครับผม
plug-in ยังพอเป็นไปได้นะเรื่องน้ำมงน้ำมันมันอาจจะไม่ได้โหดแบบประมาณในเนี่ยสอง
ผม
เป็น
ร้อยเจ็ดสิบเจ็ดแรงม้าเนี่ย
อ่าใช่
คือมันก็โหดไปนะ
ใช่ครับ
ครับ
ฮะลองนึกถึง
ครับ
คือเข้าใจมันทำเผื่อไว้คนแบบนั่งเยอะ
อืมใช่
ใช่ครับใช่
ๆ
ครับพี่
ครับครับ
แล้วลองลองขับคนเดียว
ก็ก็อาจจะเป็นได้ว่าคือไอ้เครื่อง
โอ้
สองจุดห้า เทอร์โบเนี่ยอาจจะไปอยู่ในตลาดของอเมริกานะครับแต่ว่าในแต่ละประเทศอย่างเกาหลีหรือว่าในประเทศไทยอะไรเนี่ยอาจจะเป็นเครื่องคนละแบบก็ได้ครับ
อ่า อืม อื
อืมครับผม
ขึ้นอยู่กับความต้องการของแต่ละประเทศนะครับครับผม
ม อืม
ก็จะเปิดตัวจะขายจริงครับที่เกาหลีใต้ปลายปีนี้นะครับ
ครับ ครับ
แต่จะส่งออกต้นปีหน้านะครับซึ่งรวมถึง
อ่าครับ
อืม
บ้านเราด้วยนะครับ
โดยคร่าวๆนะครับก็คิดว่าก็ฟันธงแหละมาเมืองไทยแน่นอนไม่มาแล้วเกียร์จะขายอะไรล่ะครับใช่ไหม
ครับผม ใช่เพราะว่ารุ่นเขาเรียกรถอเนกประสงค์แบบนี้สำหรับค่ายเกียร์ในไทยเองเนี่ยถือว่าขายดีอันดับหนึ่งเลยก็ว่าได้
อืม อ่าแน่นอน
ครับ
นะฮะ
ใช่ไม่
ครับ
ก็ไม่เอาเข้ามาจะขายอะไรอ่ะ
ครับ
ขายโซอีวีเหรอนะใครอยากได้รอนะครับ
ใช่
ครับต้องรอครับต้องรอ
อันนี้ยังตอบไม่ได้ว่ามันจะเข้าไทยเมื่อไหร่
ใช่ครับ
อืม
แต่เข้าเนี่ยเข้าเข้าแน่ผมฟันธงได้เลยว่าเข้าแน่นะครับ
ใช่ ครับเข้าแน่ ครับ
แต่ว่าเข้าเมื่อไหร่เท่านั้นเองก็ติดตามแต่ผมว่าไม่ตัวคงไม่ปล่อยไม่นานหรอก
อืมใช่ครับ
ใช่ครับใช่
เพราะไม่งั้นคนมันก็รออ่ะเอาคนรู้อยู่แล้วผมเปิดตัวอยู่ที่เกาหลีแล้วอ่ะ
ครับ ครับ
แล้วแต่ฉันอยากได้แบบนี้อ่ะจะจะซื้อตอนนี้เหรอถู
อืม
ครับ
กว่าเขาก็รอกัน
ใช่
ครับ
นะครับ
เพราะว่าจากอะไรจากข่าวก็คือเปิดตัวที่แรกที่เกาหลี
ยกเว้นจะ
ใช่ครับ
ใต้ช่วง
อืม
เกาหลีครับปลายปีนี้ปลายปีนี้
ปลายปีนี้อ่า
อืม
ครับ
ก็คาดเดากันว่าน่าจะเข้าบ้านเราปีหน้า
อืมก็ไม่น่าจะ
คาดว่าปีหน้า
ใช่ไหมครับ
เกินกลางปีเนาะ
อืมใช่
เออไกลก่อนนั้นก็ไม่ไหวแล้วมั้งนะฮะ
<laughs>
ดูรถเกาหลีเนี่ยไม่ไม่แพ้ใครนะ
ใช่ครับพี่เอิร์ธ
ยิ่งดูช่วงช่วงหยุดโควิดเนี่ยอยู่บ้านดูซีรีส์เกาหลีผ่านทาง Netflix ผ่านทางวิวเนี่ยโอ้โห
โอ้โห เห็นรถแล้ว
แต่ละคัน
น่าใช้ทั้งนั้น
ฮุนไดอย่างเงี้ยเจเนซิสอย่างเงี้ยโอ้โหมาแต่ละคันสวยทั้งนั้นไม่บ้านเราไม่มีโอ้โหนะครับก็เสียดายอยู่นะครับ
ครับ ครับครับครับ
ก็ถ้ามาเมืองไทยผมคิดว่าหลายๆคันเนี่ยน่าจะขายได้นะ
อืม
ครับ
โอ้
ครับผม
นะครับอ่ะฝันต่อไป
ครับ
เผื่อมันจะมานะครับ
วันต่อไป ครับ
โอเคข่าวต่อมานะครับก็เป็นเอาเป็นเบาๆแล้วกันนะครับเนื่องจากว่าเรามีข่าวเรื่องการจะปรับโฉมนะครับของรถกระบะเกิดมาแกร่งนะครับ
อืมครับพี่เอิร์ธ
Ford Ranger เนี่ยมาระยะหนึ่งแล้วนะ
ครับ
อืม
ครับ
ครับ
ใช่
เพราะว่าเจนนี้เนี่ยมันก็อยู่มากี่ปีแล้วเก้าปี
เก้าปีครับเก้าปีเลยครับ
จริงๆถ้าเป็นชาวบ้านเขาก็เปลี่ยนไปสองโฉมแล้วนะฮะยังอยู่โฉมเดิมอยู่เลยนะตัวใหม่มันก็มีข่าวอยู่ตลอดเวลาว่าจะเป็นแบบนั้นแบบนี้จะเปิดช่วง
ใช่ใช่
ครับ
นั้นช่วงนี้เงี้ย
ครับ
ทนยังไม่ไหวฮะ
ครับ
ว่ามันจะเป็นยังไงแล้ววาดใหม่แม่งเลย นะฮะตัวนี้ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งนะครับเป็นการออกแบบของนักออกแบบอิสระนะครับ
ครับ
ของทางฝั่งออสเตรเลียนะ
อืม
ครับ
ใช่ครับ
ต้องบอกว่าออสเตรเลียก็จะเป็นอีกตลาดนึงนะท่รถกระบะขายดีนะครับ
ใช่คีรับใช่ ใช่ครับ
แต่รับมาจากบ้านเรานะ
ใช่ครับถูกต้องครับ
อ่า
โรงงานอยู่ที่นี่นะครับ
ถูกต้อง ถูกต้องครับ
ใช่
ไม่ว่าจะ
ถูกต้องครับ
เราส่งไป
เป็นอะไรโตโยต้าไฮลักซ์อีซูซุ
อิซูซุครับ อ่า
มาสด้า
มาสด้า
อืมที่เพิ่งเปิดตัวไปเลย
ทุก เอาเอาเงี้ยเกือบทุกรุ่นที่มันขายนู่น
ใช่ ใช่ครับใช่
นี่ ไอเชฟโรเลตหายไปเนี่ยก็มาจากนี่นะ
ใช่ครับถูกต้องครับ
อ่าครับผม
นะ
ถูกต้องครับ
อยู่ที่นี่หมด
ครับ
งั้นเนี่ยทางฝั่งนู้นเขาก็เป็นตลาดใหญ่ของรถกระบะเหมือนกันนะ
ใช่ครับ
อืมใช่ครับ
ครับที่นู่นเขาก็ใช้กันเยอะเขาก็เลย
ครับ
render ออกมาให้ดูนะครับก็ตามรูปเลยนะฮะ
อืม
ครับ
ถูกใจไม่ถูกใจก็ว่ากันแต่ว่ามันดูแบบก็ล้ำยุคขึ้นนะแล้วก็ดูแบบมีเหลี่ยมมีมนตัวเนี้ยให้มันดูแข็งแกร่งขึ้น
ครับ ใช่ครับ ครับ
ใช่
ไฟหน้าเนี่ยเห็นดูได้เลยมันเป็น แอล อี ดี แน่ๆนะฮะ
อืมครับ
มี
เยะ
กันชนนะ
อ่า
อ่า
ครับ
ก็มีหลายแบบโอ้ทำมาเป็นกระทั่งมีแบบล้อกระทะ
ใช่ครับ
ระดับล่างด้วยโอ้โห
แม้กระทั่งว่ากระบะท้ายซ้ายขวาเนี่ยยังแบบมีช่องเล็กๆสำหรับเวลาปีนขึ้นไปแบบใส่ของอะไรพวก
อ่าฮะ
โอ้โห
เนี้ยครับ
เอา
ละเอียดมากนะฮะเออแต่เมืองไทยนะมีเจ้านะที่
ใช่ครับใช่
ครับพี่เอิร์ธ
เขาเอา Ranger ไปทำเป็น
อ๋อ
Ford เอฟ หนึ่งร้อยห้าสิบ ได้
ใช่
นะ
อ๋อ
เรียกได้ว่าโอ้โหเหมือนมาก
เออคือ
แปลงกันทั้งหน้าทั้งท้ายแบบเหมือนเป๊ะ
คือถ้า ถ้าไม่ดูแบบว่าใกล้ๆเนี่ย
ใช่
โอ้โหมองไกลๆเฮ้ยไอ้ใครขับ เอฟ หนึ่งร้อยห้าสิบ มานะครับอันนี้
แล้วก็มีการขยายเขาเลยกตัวถังให้มัน
เออ
อืม
กว้างขึ้น
อ่า
ก็คือว่าเอาพื้นฐานเรนเจอร์มาทำใช่ไหม
อ่า
เอา Ranger ไปทำเลย
ถูกต้อง
โอ้
เอา Ranger ไปทำเลย
ก็ว่าแล้วครับว่าคนไทยไม่แพ้ชาติใดในโลกอะครับจริงๆครับ
นะครับ ใช่ก็คือต้องบอกครับว่า กระบะในบ้านเราครับเขาเรียกว่ากระบะขนาด
อืม
mid size
ครับพี่เอิร์ธ
ใช่ครับใช่ครับ
หรือว่าขนาดกระบะขนาดกลางนะครับ
ใช่ครับ
แต่ฝั่งของอเมริกาเนี่ยเขาบ้าพลังนะฮะเขาชอบใช้แบบ
ใช่ฮะ
full size
ใช่ครับ
ใช่
full size ก็เป็นพวก Ford เอฟ หนึ่งร้อยห้าสิบ Chevrolet ก็เป็น Silverado
ครับ
อืม
และที่ขายดีๆกันก็คือตัว Ram กระบะ Ram นะครับก็ใหญ่เหมือน
แรมอ่าครับครับครับ
ใช่ครับ
กันนะครับ
ครับ
ก็ทางฝั่งนู้นเขาบ้าพลังนะเครื่องยนต์ประเภท
ใช่ฮะ
ห้า ลิตรเงี้ย หก ลิตรคือ วีแปด
อืม
อะไรไม่รู้จะใส่
<laughs>
ใหญ่เลยขนาดนั้นนะ
ต้อง
แล้วก็ยังมีดีเซลให้ด้วยฮะแต่ว่าเขาอาจจะไม่นิยมมากเท่าไหร่นะฮะ
อ่า อ่าใช่ฝั่งนู้นชอบใช้น้ำมันนะน้ำมัน
อืม
ใช่
เขาถูก
ใช่ครับ
นะ ถูกสำหรับเขานะ
ครับ
อ่าใช่
หมายว่าค่าครองชีพเขาก็สูงนะแต่ว่าราคาน้ำมันเขาก็แพงกว่าเรานิดนึงแหละถ้า
ครองชีพใช่ครับ
ครับ
เทียบกันปอนด์ต่อปอนด์แต่ว่าถ้าเทียบกับค่าครองชีพของเขาอ่ะเขาก็ถือว่าของเขาถูก
อืม ถูกต้อง
เขา
อ่า
ต่างกันหลายๆอย่างราคารถก็ต่างกันอ่าหลายๆอย่างมันไม่เหมือนกัน
ก็ใช้เต็มที่ อ่า ครับ อ่าไม่
ครับ
พื้นฐาน
ไม่ต้องไปพูดถึงฮะราคาราคาทางนู้นล้านหนึ่งที่นี่สี่ล้านอะไรเงี้ยเออเป็นเรื่องที่แบบน่าเบื่อ
ครับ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 ผม
นะครับอันนี้ก็เป็นคร่าวๆนะครับทั้งหมดของสรุปข่าวในสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับอันนี้
ครับ
ก็คัดมาให้เฉพาะที่น่าสนใจ
อืมครับ
ครับ
นะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับคาดว่าสัปดาห์หน้าเนี่ยมีข่าวดีๆเยอะ
ครับ
ครับ
นะครับ
ครับ
พี่เอิร์ธ
อย่างที่บอกไปแล้วก็คืองานเปิดตัวอ่า
ครับ
Suzuki XL7 นะครับ
อ่าใช่
ครับ
แล้วก็จะมีรุ่นอื่นๆตามอีกมา
ใช่ครับ
ถูกต้องครับ
และก็มีข่าวอีกว่าสัปดาห์ถัดไป
อืม
จะมีอีกหนึ่งรุ่นนะครับแต่ยังบอกไม่ได้
อ่า
ใช่ครับ
ยังบอกไม่ได้จริงๆนะไม่กล้า confirm นะฮะ
ก็รอติดตามชมกันแล้วกัน <laughs>
อ่านะครับ ส่วนวันนี้นะครับเราสามคนก็คงหมดหน้าที่ของเราลงตรงนี้นะครับ
ครับ
กับผมเอิร์ธครับ
ท็อปทาโร่ครับ
นายเต้ยครับ
ก็ขอลาไปเลยครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ